โอ้โหไซส์ใหญ่ครับ
แรกติดแล้ว
ติดกันเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่คนนี้ก็ได้ปลาครับ ก็ได้ปลาอยู่ครับ สวายนะครับ ไซส์ก็น่าจะมามีประมาณสักสามโลสี่โลได้นะครับ ปลาน่าจะเข้าดีมากเลยครับเพราะนักตกปลานี่เป็นร้อยเลยนะครับ นะครับโดนอีกแล้วครับตรงนู้นโดนอีกแล้วครับ นะครับผมตรงนู้นเนี่ยโดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่าจะได้ไซส์ประมาณไหน นะครับพี่ก็ได้แล้วนะครับ เนี่ยครับผมไซส์ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบโลนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูไซส์นะครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับผม มาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วครับนี่มาแล้วครับผม ไซส์สวยนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมที่ตกปลานะครับผมตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงเขตจังหวัดอ่างทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เข้ามานะครับแล้วก็นักตกปลาก็จะจอดรถกันนะครับ นี่นะครับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ เยอะมากเลยนะครับ ตลอดทั้งแนวเลยครับ แล้วก็มีแพตกปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับ นี่ครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ตรงฝั่งทางนู้นก็จะมีเป็นแพตกปลานะครับ อยู่หลายแพอยู่ครับ แพตกปลาแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนักตกปลานะครับ นี่ครับ เป็นร้อยเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ หมายดังหมายฟรีนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็ขึ้นมาอีกตัวแล้วนะครับ นี่ครับได้อีกแล้วนะครับ ใส่ก็ประมาณ ห้าโลได้นะครับ นี่ครับผมดูลีลานะครับ น้องเสื้อสีน้ำเงินนะครับ ดูนะครับ น่าจะเป็นเซียนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ มาแล้วครับ ยกลอยเลยนะครับ นี่ครับ มาแล้ว นี่นะครับ กินคู่เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็กินนะครับ นี่นะครับ คนนี้หมานมากเลยนะครับ ผมกินบ่อยมากเลยนะครับ เสื้อสีส้มออกแดงเนี่ยนะครับ อันนี้เพิ่งตีไปนะครับ กินคามือเลยนะครับ น่าจะมีไซส์ด้วยอ้าวหลุดครับ โอ้เสียดายครับ กินติดติดกันเลยนะครับ นี่ก็โดนนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมกิน นะครับผม มาแล้วแล้วก็นี่อีกครับเนี่ยติดกันเลยครับ สุดยอดเลยครับ
เพราะไก่ ห่างจากเขาแค่ห้ากิโล แต่อยู่อยู่อยู่
อ้าวแล้วไม่ถอดกางเกง
อยู่พี่อยู่
ดูยางเฟิร์ส
ยัง
ปลาไปไหนแล้วล่ะ
ปลาไหนล่ะ ปลารูปไหนวะ
เนี่ยยังอยู่เนี่ย ยังอยู่
ตอนนี้ตรง
อ๋อมัน
เราไม่เห็นตัวปลาเลย
ลง
นั่นไงปลาลอยอยู่น่ะนั่นน่ะหน้าพี่อ่ะ
นั่นไงลอยขึ้นแล้วน่ะ
ตอนได้ยัง
เอ็น
ตอนได้แล้วก็ปลดเลย
ยังไม่เห็นเส้น
นั่นน่ะมันลอยอยู่หน้าพี่นั่นน่ะ ซ้ายมือน่ะ
ไม่เห็นแล้วน่ะ
ข้างหน้าซ้ายมือน่ะน่ะ
โอ้ นี่มันก็
ไอ้นี่ก่อน ผ่อนผ่อนผ่อนเอ็นก่อน
ปล่อยเองก่อนปล่อยปล่อยปล่อยนี่ก่อน
ไปละ
ปล่อยเอ็นเออ ปล่อยเอ็นก่อน อ่านะ
มันก็ไหล
สวยสวย
อืมมันจะมีกับไหล พี่ก็กระตือ
ใช่ใช่ก็อย่างนี้แหละปกติ
นะเอาขอใหม่หน่อยดิปล่อยง้าง
น่าจะ
โอ้โหสายใหญ่ครับ
อืม
เขาวิ่งเข้ากลางนะตกกลางนะ
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะนะครับผม นี่นะครับ มีกะเช้าออก กะบ่ายเข้ากะบ่ายออกกะเย็นเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์เลยนะครับ นี่น่าจะนอนค้างคืนกันเลยนะครับ แล้วก็มีทางด้านกลางแม่น้ำนะครับ ก็จะมีเรือนะครับ ตกบนเรือเลยนะครับ แต่ว่าตกบนเรือตอนเย็นนี่ค่อนข้างกินดีนะครับ เพราะว่าส่วนมากปลาสวายจะขึ้น ขึ้นกลางแม่น้ำนะครับ ตีไม่ค่อยถึงนะครับ แต่ว่าเรือนี่คือหย่อนแล้วก็ กินเลยครับ <laughs> สุดยอดเลยนะครับ วันนี้ได้กันหลายคนมากเลยครับ ได้กันเยอะมากเลยนะครับ ก็บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ